วันนี้เราเอาใจสายเนื้อสักหน่อยครับ มาทำน้ำตกเนื้อกินกัน พ่อบ้านก็ชอบเลยครับ น้ำตกเนื้อ แบบนี้สั่งที่ร้านแล้วขัดใจได้หน่อยเดียว ต้องมาทำกินเองแบบนี้เลยครับ วิธีทำก็คือเราไปเตรียมเนื้อมาครับ เป็นเนื้อติดมันนี่แบบนี้เลย จากนั้นเราใช้ส้อมจิ้มให้เป็นรูครับ เวลาหมักจะได้เข้าเนื้อดี เสร็จแล้วเราก็เตรียมหมักโดยการที่ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว อัตราส่วนตามที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชไปสองช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะนวดแล้วก็ขยำให้เข้ากัน ขั้นตอนนวดใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อรสชาติจะได้เข้าไปในเนื้อได้ดี จากนั้นพักไว้ สิบห้า นาทีครับ ในระหว่างนี้เรามาเตรียมหอมแดงซอย ต้นหอมผักชีซอย ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบสะระแหน่ซอยเตรียมไว้ครับ แล้วก็หั่นซีกมะนาวเตรียมไว้ด้วย พอเราหมักเนื้อครบเวลาเราจะมาย่างเนื้อในหม้อทอดไร้น้ำมัน วันนี้พ่อบ้านได้หม้อทอดไร้น้ำมันมาใหม่ ขนาดความจุที่ หก ลิตร เป็นของยี่ห้อทีฟาวนะครับ เป็นระบบดิจิตอล เนี่ยครับ หม้อใหญ่สะใจดี สามชิ้นก็ใส่ไปได้เต็มๆแบบนี้เลยครับ นี่ เมื่อเราเรียงเนื้อเสร็จปั๊บ เราก็ใส่ในหม้อทอดครับ ตัวหม้อทอดเขาจะมีโปรแกรมอัตโนมัติครับ สามารถตั้งตามนี้ได้เลย หรือไม่ก็ตั้งเป็นระบบแมนนวล อุณหภูมิเต็มที่ได้ สองร้อย องศา แล้วก็เวลาได้เต็มที่ได้ หกสิบ นาที วันนี้พ่อบ้านจะตั้ง สองร้อย องศา แล้วก็ใช้เวลา สิบ นาที มีช่องกระจกสามารถมองเห็นอาหารได้ในขณะที่เราทอดในหม้อทอดนะครับ ครบเวลาแล้วเราจะกลับด้านครับ นี่ครับ สีเหลืองน่ากินมากๆ พอกลับด้านเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาทอดต่อ ใช้เวลา เจ็ด นาทีครับ อุณหภูมิเท่าเดิม พอครบเวลาแล้วมาเปิดออกดูครับ อือหือ กลิ่นหอมมาก เนื้อย่างมันเยิ้มๆแบบนี้ครับ ออกเหลืองๆเลย น่ากินสุดๆ เท่านี้ก็เอาไปจิ้มแจ่วก็อร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหั่นก่อน เนื้อก่อนหั่นพักไว้สักครู่นะครับ พอเราหั่นเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ชามผสม จากนั้นเราเริ่มปรุงรสใส่น้ำปลา ใส่มะนาว ตัวเนื้อเขามีรสชาติอยู่แล้ว เราไม่ต้องปรุงเยอะครับ ใครจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่พริกป่นลงไป คลุกส่วนนี้ให้เข้ากันก่อน ข้าวคั่วเราค่อยใส่ทีหลังครับ เราจะใส่น้ำที่ออกมาจากเนื้อแบบนี้ครับ เพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มความฉ่ำให้กับน้ำตกเนื้อ จากนั้นเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปครับ ตามชอบได้เลย คลุกให้เข้ากันอีกหน่อย พอรสชาติทุกอย่างได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ผักต่างๆลงมา มีหอมซอย มีต้นหอมผักชีซอย ผักชีใบเลื่อย สะระแหน่ คลุกให้เข้ากัน ตอนนี้ไม่ต้องคลุกแรงนะครับ เดี๋ยวผักจะช้ำหมด เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ พร้อมทานได้เลย นี่น้ำตกเนื้ออร่อยๆ จัดจานเลยครับ ผักเคียงต่างๆก็เอาตามชอบได้เลยครับ ของพ่อบ้านก็จะมีใบโหระพา มีผักแพ้ว มีใบสะระแหน่ มีผักชีใบเลื่อย ใครชอบผักอะไรก็จัดได้เต็มที่เลยครับ ตามชอบเลย เรียบร้อยแล้วนี่คือน้ำตกเนื้อ เดี๋ยวลองชิมรสดูหน่อยครับ รสชาติคือดีเลยครับ ใครที่ชอบน้ำตกที่มีน้ำหน่อยก็เอาไปคั่วกับน้ำก่อนค่อยมาปรุงรสก็ได้นะครับ ลองไปทำดูนะครับ